พญาน้อยชมตลาด ซอยนี้ทุกคนจะต้องสนใจ เพราะว่าอาหารของเขาหอมกรุ่นเลยเชียวแล้วก็มีหลายชนิดด้วย
ครับผม ใช่
สวัสดีครับเก็บกุ้งเก็บปลาครับแม่ไม่อยู่พี่
ฮะ
ชิมฟรีครับ
เอาแล้วโอ้ย
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
แม่ไม่อยู่พี่
เป็นเรื่องแล้ว
ชิมฟรีครับ
ทำไมอ่ะ
แม่ไม่อยู่ชิมได้
ชิมได้ครับพี่อันนี้เก็บกุ้งเก็บปลาครับ
นะฮะพอแม่ไม่อยู่ก็ต้องกินได้อันนี้อะไรฮะ
ถ้าเก็บปลาพี่ชิมครับ
แม่ไม่อยู่
ใช่ครับ
โอ้โหจบเลยพวกเรา
โอ้ยแม่ไม่อยู่ชิมฟรีเอ๊ะ
ฮะ
ลองครับลองครับ
ถ้าแม่อยู่นี่แม่ไม่ให้ชิมเหรอครับ
ชิมไม่ได้พี่
แม่น่าจะหวง
แม่จะดุ
มีเก็บกุ้งเก็บปลาพี่ชิมครับ
ฮะจะแปลกใจมาก
ชื่อร้านแม่ไม่อยู่พี่
ฮะ
เนี่ยร้านแม่ไม่อยู่ครับ
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่คุณแม่ไม่อยู่แล้วให้ชิมฟรีไม่ใช่ใช่ไหม
แคป
ไม่ใช่ครับแม่ไม่อยู่ครับชื่อร้านเลยครับ
คือใครเดินมาก็ชิมได้
ชิมหมดเลยครับ
โทษนะครับพี่มันเชิญข้างนอกหน่อยครับ
เอาเลยครับ
ฮะ
มาค่ะมาค่ะ
เชิญหน้าด้านหน่อยครับผม
พอดีน้องครับ
ด้านหน้าค่ะ
เชิญข้างนอก
ทางนี้ครับพี่ครับทางนี้ครับผม
เอาเลยครับ
ทางนี้ครับตรงกลางนะครับผมตรงกลางครับ
อ่ะตรงกลางให้อยู่ตรงกลางเลยค่ะ
มือหน่วยเนี่ย
ทางนี้ครับผม
อ๋อ
พี่ออกไปปากซอยเลยป่ะ
ก็ได้ผู้ว่าแหละ
นะฮะเอาละครับพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อหมีครับ
เป็นเจ้าของร้าน
ใช่ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะ
อันนี้เขาเก็บปลาครับ
พี่หมีคุยกับผมบ้างเถอะ
เขาสวยเขาสวยครับ
ใครเป็นคนตั้งชื่อมาไปยืนมาไอ้เบลปะ
ผมเนี่ย
คุยกับผมเลยอะ
อะไรครับ
โอเค มันก็ไม่น่าคุยจริงๆว่ะเฮ้ย
ใช่
นี่ เปิดมากี่ปีแล้วแม่ไม่อยู่
อะไรวะ ตั้งแต่ผมประมาณสัก13แต่ผม13
โอ้ตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้
43แล้ว
43 โอ้ย100
ก็ 80 กว่าปี
30 ปี
กว่าปีมาแล้วไม่ถึง
นานไปค่ะ
ก็ที่หน้าพ่ออยุธยาครับนี่แล้วก็ทั่วไปเลย
เหรอฮะ มีกี่สาขา
ก็ทุกจังหวัดแหละครับ
อืม
จุดเด่นของร้านเรานี่ขายอะไร
ขายของฝากและกะละแมกวนครับ
เขาบอกว่าอร่อยมากๆเลยกับกะละแม
เดี๋ยวไป มาชิมได้ครับ
พี่ครับอย่างนี้ขอไปดูใกล้ๆได้ไหม
ได้ครับเอามาดูมา
ไปค่ะไปค่ะ
สำหรับสูตรกะละแมโบราณของร้านแม่ไม่อยู่ก็มีวิธีง่ายดังนี้เลยครับผม ในขั้นตอนแรกต้องนำแป้งข้าวเหนียวกับกะทิที่ผสมกันไว้มากวนจนได้ที่ แล้วก็ยกลงพักไว้ ในส่วนที่2ก็นำน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยวกับกะทิจนเข้ากัน หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมที่พักไว้มาเทรวมกัน แล้วก็กวนต่อพร้อมใส่สีและกลิ่นที่ต้องการ เมื่อส่วนผสมเหนียวนุ่มจับไม่ติดมือ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับผมสำหรับร้านแม่ไม่อยู่ก็มีกะละแมถึง 5 รส ได้แก่รสดั้งเดิม รสใบเตย รสงาดำ รสถั่วแดง และรสทุเรียน พี่เขาบอกอีกว่าแต่ละกระทะใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมง แล้วก็จะกวนกันวันละ 50 กิโล เพื่อขายวันต่อวัน เฮ้ย ไม่ต้องกลัวของค้างคืนนะจ๊ะ คุณผู้ชม อร่อยชัวร์ฟันธง
เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับเชิญเลย
เชิญเลยครับพี่
ไปค่ะ
อุ้ยนี่กะละแมเต็มเลยนะฮะ
เยี่ยมมาก
แมงอันนี้ใส่งาพี่
ใช่นี่ กะละแมกะละแมน้ำปิงทะเลนะฮะ
อันนี้ดั้งเดิมอันนี้ใบเตยครับ
เหรอใส่แพ็ค
อันนี้ใบเตย
ตมือ
อันไหนขายดีสุดน่ะ
อันนี้ครับขายดีสุดครับ
ดั้งเดิมเหรอคะ
อันนี้ขายดีสุดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ต้องกวนใหม่ๆอย่างนี้ทุกวันเลยป่ะพี่หมี
ทุกวันเลยครับ
เหรอ
อันนี้
แล้วพี่หมีกวนเองเหรอ
ชิมอุ้ยมันใหญ่อ่ะ
อันนี้ดั้งเดิมเหรอน้องกวนเหรอฮะ
ลูกน้องควรนะ ครับผม
เป็นคนกวนเหรอให้กวนเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่เจี๊ยบ นี่
ที่บอกเขาใช้มือกวนน่ะ
ใช้พายครับ
เดี๋ยวทุกคนเงียบก่อน
เคี้ยวก่อน <laughs> เรื่องของเรื่องคือเคี้ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน ของเขาเหนียวดีจริงๆนะฮะ
อ่า
อันนี้ก็คือกวนอย่างนี้
ใช่ครับ
เอาแล้วมันเป็นสีเขียวนี่ก็คืออะไร ใบเตย
ใส่สีครับ
ใส่สีลงไปเป็น
ใช่ใช่
อืม
สีอะไรพี่เอาความ
สีอาหารพี่บอกตรงเลย
เอา
ปลอดภัย
สีอาหาร
ตรงๆพี่
100% นะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว อันนี้เป็นสินค้าที่นำเสนออีกเป็น
ด้วยนี่
ใช่ครับของวิทยาของแท้พี่ของวิทยาที่มีครับ
สินค้า ของอยุธยาเป็นปลาน้ำจืด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือปลาอะไรฮะ
ปลากายปลายี่สกปลาแซลมอนนะ
ปลากายเป็นอะไร
ก็
กาย
ดูมุกนี้ดิ
กลายเป็นอาหาร
กลายมาเป็น
เป็น
กลายมาเป็นปลากรอบ
ดูตอบเลย
นะฮะอันนี้คือหนังปลา
ใช่ครับ
แต่ดูอีกอย่างหนึ่งอันนี้หนังปลาใช่ไหมฮะที่เห็น
ปลายี่สกครับ
ในหนัง
ปลายี่สก
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก้างปลากาย
ก้างปลาปกติ
ก้างปลา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราคิดถึงปลากายนี่ก็เราคิดถึงอะไร
เนี่ย
ลูกชิ้นปลากาย
ค่
ใช่
ลูกชิ้นนะฮะ
ะ
ใช่ใช่
ทอดมันปลากาย
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็คือแกะเอาเนื้อออกเสร็จปั๊บเหลือแต่ก้างเหลือแต่คัดซี
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้โหคนบ้านไหนเรียกกันตี
ตีเลย
<laughs> พี่หมี
เอามาทอด
เออ
มาทอดครับ
ปรุงรสแล้วก็ทอด
ใช่ใช่ครับ
อร่อยนะ
เฮ้ยแล้วมันไม่แหลมมันไม่
พี่
มันไม่ทิ่มคอพี่
พี่เนี่ยแพงกว่าเนื้อนะ
อ่า ก้างมันเนี้ยนะคะ
โล300
โอ้
โล300
ใช่
ทำไมแพงอ่ะทำไมแพง
แพงมากครับก้างมีประโยชน์
เพราะว่าปลาของเขาเลยแพง
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นปลาชนิดอื่นอย่างเงี้ยค่ะปลาทูปลาดุกอะไรเงี้ยเอามาทำได้ไหม
ไม่อยากตบปากกันวันนี้
หญิง
โทษที
ไม่ เอาความรู้ว่าใครอยากรู้ว่าก้างปลาอย่างอื่นเนี่ยกินได้ไหม
อ๋อ มีครับปลาทะเลก็ทานได้
อีกอย่างหนึ่งนะครับนำเสนอเหมือนกัน
แคบหมูครับ
อร่อยมากๆนะครับ
อุ้ยอันนี้ก็อร่อย
พี่หมีฮะเมนู
อันนี้ก็กินได้
ครับผม
ทุกอย่างนี่ทำที่ร้านทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับนี่หมูกระจกพี่ชิมดิมีสั่งให้ครับ
อันนี้เป็นสูตรที่เราคิดขึ้นมา
ชิมครับ
ขอบคุณครับพี่หมี
เองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สูตรที่เราคิดขึ้นมาเองเลยเป็นแคบหมู
หมูกระจกหมูติดมัน
มีทั้งติดมัน
แล้วก็น้ำพริกหนุ่มฮะ
มีน้ำพริกหนุ่มด้วย
นะครับ น้ำพริกหนุ่มจริงๆแล้วอาหารแบบนี้เป็นของภาคเหนือใช่ไหม
ใช่ครับ ภาคเหนือภาคเหนือใช่
แต่เราก็มาดัดแปลงกลายเป็นสูตรของเราแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับเจ้าไข่
โอ้ย
และที่สำคัญนะฮะเขาจะไม่ค่อยจืดที่นี่เขาจะมีรสชาติเอาละครับนี่ก็คือเป็นร้านแม่ไม่อยู่นะ
ไม่อยู่
ครับผม
ครับนะฮะเป็นชื่อแปลกๆก็โดนใจนะครับเป็นจุดขายอย่างหนึ่งนะฮะต้องบอกว่ายอมรับเลยนะครับไม่ได้ชมหรือว่าไงนะครับ
ค่ะ ไม่ได้แกล้งพูดว่าอร่อยจริง
ของเขาอร่อยจริงๆทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณร้านแม่ไม่อยู่ขอบคุณน้ำหมีมากๆคร
ครับผม ขอบคุณครับน้า
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ับ
หมีขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
ครับผมขอบคุณมากครับทำงานตามต่อเลยฮะ
เดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้พี่ยืมแล้วนะ
ยืมเขา
แล้ว
อันนี้เขาให้ฟรี
ไม่คิดเงินนี่พี่
ยืมแล้วยืมเลย
อ้าว
ไปเลยครับไปทำงานอย่างอื่นกัน
ไป
และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับของตลาดน้ำที่นี่นะครับนั่นก็คือตลาดน้ำ
ทุ่งบัวชม
ทุ่งบัวชม
นะครับคุณผู้ชมนะครับที่ผ่านไปผ่านมาต้องแวะมาชมกันให้ได้เลยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งสวยงามมีของกินที่แสนอร่อยครับผม
แต่อยากให้คุณผู้ชมมามากค่ะคือเห็นจากหน้าจอทีวีแล้วคุณว่าสวยแล้วนะคะแต่ของจริงถ้าได้มาสัมผัสนะคะคุณจะรู้สึกอินไปกับมันมากยิ่งขึ้นค่ะ
นะ ครับ เอาละครับท้ายสุดนี้นะฮะเราจะมีภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแล้วกันกลับมาพบกันใหม่นะครับกับพญาน้อย
ค่ะ ชมตลาด
ชมตลา ด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงสิ่งที่พี่อยากจะให้ท้าทายคือชิงช้าสวรรค์ตัวนี้
อะไร ว้าว ไปกันเลยดีไหม
เฮ้ยมันมีทั้งดีใจและไม่ดีใจแต่ทุกคนต้องขึ้นครับไปเลย
ไปครับผม
ไปค่ะ
Let's go
พญาน้อยชมตลาด